วันนี้ก็พาเด็กๆมาที่โลตัสนะครับ วิ่งเข้าไปก็เลือกตัก เป็นหมูสับนะครับ
ใส่อีก
น้องอันนาช่วยกันตักกับพี่อิงนะครับ โห สงสัยวันนี้หิว
ใส่ดีๆ
มากๆไม่รู้จะกินอะไร
หอม
ยิ้มยิ้มได้ไข่มาอีกหนึ่งแผง คุณพ่อก็เริ่มทอดไข่ดาว วันนี้ เมนูอะไรลองตามกันนะเพื่อนๆ ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วก็ รอให้เหลืองกรอบนิดนึงนะครับ ใช้เวลาในทอดไข่ดาวแป๊บนึงนะครับ ไม่นานนะครับ แต่รู้สึกว่าโอ้โห ท้องจะร้องแล้วนะครับ ตอนนี้ หิวมากๆเลยครับ ทอดไข่ต้องแบบให้กรอบนอกนะครับ ไข่แดงไม่สุกนะครับ เด็กๆชอบมากเลย ต่อไปก็เตรียมผัดพริกครับ ผัดพริกใส่หมูลงไป ผัด จนหมูสุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ หมูของเราวันนี้ เยอะมากเลย น่าจะได้ จานใหญ่มากครับวันนี้ ผัดหมูจนสุกนะครับ ค่อยเติมเครื่องปรุงนะครับ วันนี้เราใส่พริกแค่2เม็ดนะครับ ทำให้เด็กๆกินไม่เผ็ดนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว รสดีลงไปครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ทำกินเองที่บ้าน ผัดไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มีน้ำขลุกขลิก เวลากินกับข้าวจะได้อร่อยๆนะครับ ผัดแป๊บเดียวนะครับ หมูสุกแล้วก็เติมใบกะเพราที่เราซื้อมา ใส่ลงไปครับ วันนี้ได้ใบกะเพราใบใหญ่มากๆครับ เพื่อนๆ คุณพ่อผัดไปก็ หิวข้าว ท้องร้องไปด้วยครับ วันนี้ ผัดเสร็จแล้วครับ เรามากินข้าวกันเลยครับ น้องอันนาหิวมากๆครับ ตักข้าวคำโตๆ อร่อยมากๆครับ ตามด้วยไข่ดาวครับ ไข่ดาวคนละฟองนะครับ คุณพ่อทำวันนี้ทำ3ฟองครับ พี่อิงชอบมากนะครับ เมนูผัดกะเพราไข่ดาวครับ บอกได้คำเดียวว่าอร่อย น้องอันนาก็กินเก่งมากครับ อ้าว โชว์กล้องหน่อย เก่งมากๆเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบอกว่าอร่อยมากฝีมือคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อทำผัดกะเพราอร่อยมากๆอยากให้เพื่อนมาชิมจังเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มากินข้าวบ้านน้องอันนา น้องอิงลิชได้นะครับ พี่อิงกินข้าวคำโตมากครับคำนี้ อร่อยอร่อย ดูน้องอันนาครับ ผัดกะเพราของโปรดครับ เป็นเด็กที่กินง่ายนะครับ กินได้ทุกอย่างเลย คุณพ่อเห็นพ่อก็หิวด้วยอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณพ่อมีเวลากลับมาทำกับข้าวให้เด็กๆนะครับ วันไหนที่เรามีเวลาก็จะกลับมาทำกับข้าวให้เด็กๆกินนะครับ คุณน้องอันนา ตักข้าวจากหมูนะครับ เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรกันครับวันนี้ ถ้าคิดเมนูไม่ออกกินผัดกะเพราเหมือนน้องอันนาได้ครับ น้องอันนากินใบกะเพราเก่งมากครับ กินผัก
เก่งมากนะ
เก่งมากเลยครับ
อืม
เพื่อนๆกินผักกันหรือเปล่าครับ
เออมันเนี่ย ฮะ
อร่อยจริงๆเลย พี่อิงก็ไม่ยอมแพ้นะครับ วันนี้พี่อิงกินเยอะมากๆเลย